มีเครื่องมืออยู่อันหนึ่งครับที่ทำให้เราดูตลาดโดยรวมได้ง่าย และจบในเครื่องมือเดียว ผมเองใช้งานมานานหลายปี คิดว่ามันเป็นประโยชน์ วันนี้ขอเอามาแชร์นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ วันนี้ครับขอเอาเครื่องมือหนึ่งครับที่ผมเนี่ยใช้งานมาหลายปี แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ครับ ใช้งานเป็นประจำเกือบทุกวันที่เราทำการบ้านนะครับ ก็คือเครื่องมือนี้ครับเราเรียกว่า Market Map ก็คือเป็นหน้าต่างที่ผมกำลังเปิดอยู่เนี่ยครับ เครื่องมือนี้ครับมันทำให้เราดูตลาดโดยรวมได้ง่าย จริงๆเนี่ยมันจบในภาพเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราเอาเมาส์นะครับไปจิ้มตรงไหนเนี่ยมันก็จะโชว์บอกนะว่าคือหุ้นกลุ่มไหน บวกลบเท่าไหร่ มันมีการใช้สีมาทำให้เรารู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นสีแดงก็คือราคาติดลบ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือราคาบวก มันก็จะมีทั้งแดงอ่อน แดงน้อยๆ มีเขียวอ่อน เขียวเข้ม ก็มีหลากหลายเฉดสีขึ้นอยู่กับว่าหุ้นตัวนั้นมันบวกแรง หรือว่าติดลบแรงแค่ไหน สำหรับวิธีในการเข้าครับ ถ้าใครต้องการใช้นะครับ ให้เราพิมพ์ค้นหาได้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ มันเป็นรหัส 1010 สามารถพิมพ์หาตรงนี้ได้ เช่นผมพิมพ์ไปเลย 1010 มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาอัตโนมัติเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นแบบผมด้านหลังนี้ เอาไว้อันเดียวก่อนนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์อยากจะเข้ามาที่แถบด้านบนก็ได้ครับ กดที่คำว่า Market นะครับ แล้วก็ Market Movement แล้วก็มาเลือกหลุดครับ Market Movement นะครับ แล้วก็มาเลือกที่คำว่า Market Map ตรงนี้ พอเราคลิกก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เราลองมาดูองค์ประกอบเบื้องต้นของหน้าต่างนี้กันบ้าง อย่างเช่นด้านบนเนี่ยเราก็เลือกได้นะว่าจะเป็นเซตหรือว่าเป็น MAI ตลาดเล็กตลาดใหญ่ สมมติเป็นเซตแล้วกันนะครับ อย่างเซตเนี่ยก็จะบอกด้วยนะว่าวันนี้ราคาปิดเท่าไหร่ ลบไปกี่เปอร์เซ็นต์ ลบลงกี่จุด มูลค่าการซื้อขาย มีหุ้น selling 1ตัว หุ้นขึ้นเท่านี้ หุ้นที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่บวกไม่ลบเท่านี้ หุ้นลง 300 กว่าตัว แล้วก็มีหุ้น fall ไป 4 ตัว พอเราเห็นตรงนี้เราก็จะดูภาพรวมๆได้ง่ายนะครับ จริงๆเราสามารถ search ข้อมูลตรงนี้ได้ เช่นผม search ว่าปตท.ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะบอกอ๋อปตท.อยู่ตรงนี้นะ มีการวงไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยเขามีการวงให้เราดู หรือสมมติผมต้องการ search หุ้นอย่างเช่นเป็น TOP แล้วกันนะ แล้วผมก็กด enter ครับ มันก็จะบอกอ๋อ TOP อยู่ตรงนี้ อยู่ในกลุ่มธุรกิจของ Energy คือตัวหนังสือสีขาวนะครับ ตรงนี้จะบอกนะว่าอันนี้คือหุ้นกลุ่มอะไร อันนี้ Energy อันนี้ ICT อันนี้ Health พวกโรงพยาบาลเนาะ อันนี้พวก Electronic มันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะโชว์แบบ ratio ก็คือว่าโชว์ว่าหุ้นตัวนี้มีมูลค่าการซื้อขายเยอะ ก็จะแสดงตัวนี้เยอะหน่อย อย่างเช่น CPO ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เขียวๆ เขียวเข้มๆเลย มีกรอบตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ เนี่ยกรอบตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่ามันมีมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะ หรือว่าเราจะเลือกให้ทุกตัวเนี่ยมีมูลค่าซื้อขายเท่ากันก็ได้ เราก็ยังสามารถจิ้มดูทุกตัวได้อยู่ดีว่าตัวนี้อย่างเช่น TFM บวกหรือลบแค่ไหนเป็นสีอะไรก็สามารถดูจบได้ภายในภาพเดียว แต่ผมถนัดเลือกแบบนี้นะครับ ก็คือ View by Ratio แล้วก็ไอ้คำว่า ratio ตรงนี้ครับ เราก็สามารถเลือกได้นะว่า ratio นี่คือตามมูลค่าการซื้อขาย แบบนี้ที่ผมเลือกอยู่ก็คือตาม value หรือว่าตาม volume volume เยอะก็โชว์เยอะใหญ่นิดนึง แต่บางครั้งเนี่ยตัวที่ volume เยอะอาจจะเป็นตัวที่หุ้นหลักสตางค์ก็ได้ ก็เป็นข้อเสียของมันละกัน หรือถ้าเราเลือกตาม Market Cap ครับ ก็จะโชว์นะว่าตัวไหนที่ Market Cap เยอะ ก็จะมีกรอบของหุ้นตัวนั้นเยอะหน่อย อย่างเช่นตัวนี้ปตท.จะเห็นว่าขึ้นกรอบที่ค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเยอะมาก เพราะว่า Market Cap เยอะ หรือว่าอีกตัวนึงครับก็คือ Delta ใช่ไหมครับ ที่เราคุ้นเคยกันก็คือตรงนี้ ก็จะเห็นว่ากรอบใหญ่มาก ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ แต่ผมถนัดเป็นแบบ value นะครับ แบบนี้ก็จะเห็นนะว่ามันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มก็จะแบ่งเป็นตัวๆ เราเอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ยเราก็เห็นได้เลย แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ สมมติเป็นกลุ่มหุ้นปิโตรบ้าง สมมติตรงนี้มันคือปตท. GC ใช่ไหมครับ เราลองเอาเมาส์ไปจิ้มครับ คลิกหนึ่งครั้ง จะเห็นว่ากราฟด้านหลังครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นปตท. GC ด้วย สมมติย่อลงมานิดนึง กลุ่ม property ครับ ไปจิ้มที่ CPN กด1ครั้ง กราฟก็จะเปลี่ยนเป็น CPN ด้วย แบบนี้เราก็คือเห็นภาพรวมตลาดได้ง่าย ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งตัวเล็กอย่างเช่น media ครับ เป็น VGI ก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ย สามารถกดคลิกได้ทุกครั้งเลย หรือบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการดูกราฟใช่ไหม ต้องการดูรวมๆว่าตัวนี้ไอ้ก้อนตรงนี้คือตัวอะไร ก็คือ DIF บวกลบแค่ไหนก็จะโชว์ขึ้นมาเลย คือสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวหนังสือเนี่ย แล้วเห็นเป็นกราฟ เห็นเป็นภาพอย่างเงี้ย มันก็ดูง่ายใช่ไหมครับ หรือถ้าบางคนต้องการดูตัวหนังสือไปด้วย ต้องการดูชื่อหุ้นไปด้วย สามารถมาคลิกที่ตรงนี้ได้ ไอ้เครื่องหมายลูกศรชี้ออกสองข้างนะคลิกเลย พอคลิกปุ๊บ จะมีตรงนี้ครับ เป็นตัวหนังสือเป็นชื่อกลุ่มธุรกิจที่ขึ้นไปทางด้านขวา สมมุตินี้ผมเลือกตาม sector ใช่ไหมครับ ก็คือแบ่งย่อยหน่อย ถ้า industry เนี่ยมันจะแบ่งหยาบๆ ตาม sector ก็คือแบ่งย่อยไปสมมติผมเลือกเข้าไปที่หุ้นกลุ่มแบงก์ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกราฟของดัชนีกลุ่มแบงก์ ก็จะมีการบอกนะครับว่าโอเค มีการลบไปเท่าไหร่ มูลค่าการซื้อขายตกที่กลุ่มนี้กี่เปอร์เซ็นต์ กี่ร้อยล้าน กี่หมื่นล้านอะไรอย่างนี้ คือบางครั้งเนี่ยเราเลือกจากกลุ่มธุรกิจรวมก็ได้ เช่นกลุ่มธุรกิจนี้เพิ่งหลุดโล ก็ข้ามไปก่อนอะไรเงี้ย สามารถเลือกดูได้ อันนี้โซนล่างไป เดลต้าพาลงหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือเราต้องการเข้าไปดูตัวไหน เช่นผมต้องการเข้าไปดูกลุ่มแบงก์ ก็ double click ได้เลย ก็จะเห็นว่าหุ้นตัวนี้ในกลุ่มมีอะไรบ้าง ผมก็เลือกดู คือประโยชน์อีกอย่างนึงครับของการใช้หน้าต่างตรงนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะจำธุรกิจเป็นกลุ่มๆได้ง่าย อย่างเช่น BBL เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันคืออะไร เราลองไป search หา อ้าว เป็นหุ้นกลุ่มธนาคาร ตัวอื่นล่ะ KTB ก็น่าจะธนาคารกรุงไทยไหม KBank ก็กสิกร SCB นี้ตรงตัว เราก็จะมีการจำกลุ่มหุ้น จำชื่อหุ้น แล้วก็ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้คือข้อดีของมัน หรือว่าเราต้องการข้ามไปดู MAI บ้างก็สามารถกลับมาคลิกตรงนี้ได้นะ MAI แล้วก็ดูเช่นกลุ่ม Property ของ MAI เป็นหุ้นขนาดเล็กที่อยู่ในตลาด MAI นะครับ อย่างเช่นโอ้นี่มีหุ้นเกือบๆฟอร์2ตัวเลย ก็สามารถแบบ ใช้คีย์บอร์ดที่แป้นพิมพ์เนี่ยครับลูกศรชี้ลงเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้เลย พอเราเลื่อนดูปุ๊บก็จะมีกราฟเนี่ยโชว์ขึ้นมาเลย ทำให้เราเห็นภาพ หรือถ้าใครไม่ชอบตัวหนังสือตรงนี้มันรกตาใช่ไหมก็กลับไปแบบเดิมได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดโดยสรุปก็คือว่าไอ้เครื่องมือตรงนี้นะครับทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราเห็นภาพรวมทั้งตลาด เห็นว่าทั้งตลาดเนี่ยมันบวกลบเพียงใดมีหุ้นขึ้นหุ้นลงกี่ตัว สามารถเลือกได้ว่าที่มันโชว์ตรงนี้จะโชว์ตามไซส์โชว์ตาม ratio ของมูลค่าการซื้อขาย volume หรือว่า Market Cap หรือจะเลือกย่อยเลือกละเอียดแค่ไหน ก็สามารถคัดกรองได้ แค่เราดูเครื่องมือเดียวก็เห็นทั้งตลาดได้ง่าย ก็ช่วยทำให้เราประหยัดเวลาในการทำการบ้านนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำการบ้านต่อ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ใครอยากใช้โปรแกรมนี้ลองดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้ เปิดพอร์ตฟินันเซีย สามารถดาวน์โหลดเครื่องมือนี้มาใช้ได้ฟรีๆแล้วครับ ของฟรีและดียังมีอยู่นะครับรวมถึงใครอยากเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์ดูใต้คลิปได้เช่นเดียวกัน วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง Peddy Trader ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ